พูดได้อย่างวันนี้ โอ้ ขอเปล่าใส่อีกกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ Rider Block แต่ตอนนี้มันชื่อ Rider World นะ ก็นั่นแหละ หลังจากตอนนู้นให้เล่นใช่ไหม เป็นแค่ผู้เล่นโง่ๆ คนหนึ่งไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้นะ นี่เนี่ย เข็มขัดใครเอ่ย โอเค โดนเตะออก ไม่แปลก ไม่แปลกหรอก มันแหลก ใช่ มันแหลก ยังไม่ทันได้แปลงร่างเลย โอเค เราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่เห็นเข็มขัดแล้วยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวแปลงร่างโชว์เลยแล้วกัน นี่มัน เอา แอนิเมชันไม่โหลด โหลดไม่ทันอีก โอ้ยเนาะ เกมดีว่ะ แหลก นั่นก็คือ Mask Rider OOO นั่นเองนะครับผม เอา ตีเฉยแล้ว ได้ ห้าวดิ เลเวล 80 แล้วนะเว้ย มึงเลเวล 80 แล้วนะเว้ย แต่แค่ยังไม่มีร่างคอมโบ นะ เสียงนี่มันคุ้นๆ เหมือนเสียง เรียบร้อย ก็นั่นแหละ ซึ่งถ้ายังไม่มีคอมโบก็ใช้ได้ โดยกดสกิล C มันไม่ใช่คอมโบ มันเป็นแค่ร่างแบบรวมหมู่สัว แต่ผมว่าส่วนขาแบบชีต้าน่าจะฟาร์มดีสุดแล้ว ถ้าจะโดนมันดีนะครับผม ก็คือ มันดีอย่างนี้ ใช่ มันโจมตีรัว แล้วก็มีหางนกยูงที่หลอดดี แล้วได้อะไรเมื่อกี้ ช่างมัน ซึ่งอยากได้ร่างคอมโบ ได้ถังสีโง่ๆ เลย ร่างคอมโบ มีเหรียญอย่างละสองอ่ะ เจ้าอะไรอยู่ ลงดันเข้าโอ๊ต โอ้ แล้วก็ ผมมีตัวละครจากโลกริคิ แบบเกือบครบทุกตัวยกเว้นซีโร่กับโอดิน ซึ่งถ้าผมจะทำโอดิน ผมก็ต้องมีอัมเฟนเนาะ จากเรื่องไฟท์ นี่คือดิ เพื่อนฉันก็มี โอ้ มีหมวกคริสต์มาสด้วย ซึ่งวันนี้อยากทำตัวละครดับเบิล เนี่ย หลักฐานอยู่เนี่ย ซีโร่มันยังไม่มี ขอฟาร์ม stamina ก่อนนะ โอ้ นี่มันผู้เล่นหวะ โซ แค่ตีธรรมดามันก็ตายแล้วอะ คิดเอาสิ แค่ตีโง่ๆแค่นี้มันก็ตายหมดแล้ว ถ้าอยากทำ quest double ก็ต้องมารับกับไอ้เจ๋นี่ เดี๋ยวหาร่างไปก่อน นี่ไง ส่วนคาไปชีต้านี่แหละมันจะคู่ควร ไอ้ลุง ซึ่ง quest มันให้เราไปตีร่างโจ๊กเกอร์ ใช่ ก็โจ๊กเกอร์มันใช่โจ๊กเกอร์ในแบทแมนเว้ย ไอ้ดันเนี่ยแหละ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัดภาพไป เนี่ย ไอ้ดับเบิลเนี่ย oh my god เลือดไม่ค่อยเยอะ ไม่ใช่ใช้ท่าไม่ตายโว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย จะตาย เฮ้ย จะตาย ไม่เหลือ โอ๊ตมันไม่เหมาะกับการลงดัน เพราะฉะนั้นผมใช้โซดา โซดาก็คือตัวนี้จากลูกเลยเพีย ก็นี่แหละโซดา แล้วผมก็จะไปลงดันต่อนะครับ ไอ้ quest เก๋โอเคเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งในดัน ดาบ อันสี่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบตาย แรงจังวะ สู้ไม่ได้เลย มันเก่งเกินไป มันเก่งเกินไปสู้ไม่ไหว มันเหลี่ยมอ่ะ นักได้ชิเมนอะไรเนี่ย คือมันโคตรเก่ง ซึ่งผมก็เกือบตายแล้ว มันเก่งเกินไปถ้าไม่มีร่างเซอร์ไวก็สู้ไม่ได้ โอ้ยผมยอมตายดีกว่า ถ้ามันจะเก่งขนาดนี้ โอ้ก็น่าแหละแต่ผมมีตัวละครเกือบครบตัวแล้วไงในเรื่องโลคี ขาดแค่ซีโร่กับโอดินนะ ได้ quest เก๋ๆนี่ไม่เอาแล้ว ถ้ามันจะเก่งขนาดนี้ไม่เล่นแล้วโว้ย ลบออกเลย ให้อยากได้อาเฟนน็อกใช่ไหม เราก็ต้องไป ฐานของไฟนั่นเองหรือไอ้สมาร์ท บริษัทสมาร์ทเลยนะบริษัทคอมปกติ ซึ่งผมสุ่มฟรีไปรอบนึงซึ่งมันเกลือเกลือเกลือ แล้วก็คือร่างก่อนคุย มีอยู่9เจมอ่ะ สุ่มหนึ่งรอบก็ได้ เกลือ โอเคไม่น่าสุ่มเลยเมื่อกี้เกลือเลย ว่าเก็บเจมไว้ทำอย่างอื่นมันจะคุ้มกว่าไหมเนี่ย เฮ้ยจะวิรถก่อน ได้อะไรโอ้ยเนื้อเน่าๆ มันสุ่มอาหารนี่หว่า ไหนลองเปิดการ์ดหน่อยดิ ได้เข็มขัดว่ะ น่ะได้เข็มขัดจากโลกลึกขีสุดยอดเลยว่ะ มันได้อะไรมาวะน่ะ อะไรดำๆวะ ได้อะไรวะเมื่อกี้ หนังสือพิมพ์เน่าๆกล่องสุดท้ายโอเคเกลือ ไอ้นี่มันเกลือยิ่งกว่าเกลืออีก กลับไปใช้ข้าวโอ๊ตเหมือนเดิม ข้าวโอ๊ต พระถูปะทัดอุลปะถูปะ แต่ยังไม่มีตลับการหนึ่งซึ่งมันทำไม่ได้เลย เปิดสุ่มอีกสักใบหนึ่งดีไหมวะ ไม่เอาดีกว่า เรื่องนี้เรา ตลับการ์ด ของโลลิคีเข็มขัดเน่าๆ อะไรวะเนี่ย ซับซ้อนวะ มันซับซ้อนเกินไปสำหรับผม มันโคตรซับซ้อนเลย ไอ้เข้าโอ๊ตอยากได้เครื่องร่างคอมโบร่างขำแต่ยังไม่ได้ มันไม่ได้ ไอ้ดันโอ๊ตมันก็ยากเกินไปไม่เอา แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ผมเป็นเกย์ จำไว้